จ้า สวัสดีจ้า ผู้จัดการบ้านครัว italiano จ้า ครัวบ้านๆสไตล์คนเมืองนอกมาพ้อกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้สิพามาเฮ็ด ป่นปลาทูแห้ง อืมป่นแห้งๆนี่แหละ กินกับผักกับหยังนี่แหละ ลวกผักกินเนาะ ปลาทูเฮาก็สิใช้เป็นปลาซาบะละแทนปลาทู อืม พริกเขาตำไว้ก็สิมีอันนี้แหละที่เขาคั่วไว้พริก กระเทียมหอมใหญ่หอมแดงผู้จัดการบ้านบ่มีละก็คั่วไว้แล้ว อันนี้มาแกะเนื้อปลาทูบัดนี้แกะแล้วแล้วจังสิเอามาตำ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผู้จัดการบ้านสิแกะ การบ้านเปลี่ยนจานก่อนเปลี่ยนสิเอาจานลงมานี่ สิแกะปลาสักก่อน อันดับแรกเนาะเอาปลาทูแกะปลาทูเอาก้างเอาหยังออก ใส่มือเลย มันจะได้เห็นก้าง ปลาซาบะนี่แหละผู้จัดการบ้านใส่ใส่แทนกันได้ ให้ซื้อปลาทูมันบ่มีดอกต้องไปร้านเอเชีย อันนั้นมีอยู่ แพงได้ล่ะ อือ บ่ได้เงินผู้ขาดอกว่าแพงปานนั้น ซื้อกินดอกผู้จัดการบ้านอะไรแพงๆเสียดายเงินแหมความอยากเฮาอย่าเอาซื้อแพงปานนั้นบ่วะเป็นบางอย่างก็จำเป็นอีหลีซื้ออยู่ คันบ่จำเป็นก็บ่ซื้อผู้จัดการบ้านน่ะ อันใดใส่แทนกันได้ก็ใส่แทนน่ะนะสิสิบ่ไปจั่งซั้น นี่ ปลาปลาซาบะนี่มันก็ตุเนื้อมันก็ตระกูลปลาทูอยู่แล้วเนาะเขาใส่แทนกันได้ จำเป็นต้องไปเอาปลาทู มันแพงร้านเอเชียน่ะเป็นของนำเข้า บักฮุ่งฟังแต่บักฮุ่งนะ กิโลนึงน่ะ เกือบสิยี่สิบยูโรแล้วนี่แหมบักฮุ่งน้อยเท่าแขนไอ้โอ้ลูกชายนี่แหมอันขมก็ขมเอาคือคล้ายๆว่ามันเอาบักฮุ่งน้อยมาขายมันบ่แม่นบักฮุ่งที่แบบแก่จัดนะมันเลยออกโทนขมบาดนี้ เอามาขาย ให้ผู้บริโภคนี่แหม คือใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนึงก็เก็บมาขายเลยนะ มันออกโทนขมๆเนี่ยบัดนี้บักฮุ่ง ผู้จัดการบ้านเคยซื้อมากินโดนนั่นล่ะว่า ทุกครั้งที่ไปก็สังเกตอยู่ก็เลี้ยวเบิ่งอยู่ก็เป็นหน่วยน้อยคือเก่าหั่นล่ะเท่าแขนเล็กน้อยเนี่ย เอามาขายให้ผู้บริโภคกันนะ แพงยังบ่พอหน่วยน้อยพร้อม อ่า แพงยังบ่พอแล้วก็หน่วยน้อยแล้วก็ มันบ่แซ่บเนาะหน่วยน้อยมันบ่ทันได้แก่ปานใด ตำป่นปลาทู แกะไปเรื่อยๆ แกะไปก็โซเลไปเนาะ ไหนอยู่ร้านของเอเชียปลาสวงสวายบ่นั่นคันเฮาอยากกินว่าก็มีอยู่แต่ถามว่าแพงบ่สิบยูโรขึ้น สี่ขีดนี่แหละ เครื่องโลนี่แหละ ผู้จัดการบ้านเคยซื้อมาหมกมาหยังหั่นนะ แต่ก็โดนแล้วล่ะซื้อมาตอนนั้นนะเดี๋ยวนี้โอ๊ย แฟนซื้อปลาหยังมาให้ก็กินนะนะบ่ได้ว่าสิจั่งซั้น มันแพงเทิงเราบ่สะดวกไปจั่งซั้นเนาะร้านเอเชียหรือห้างหยังก็ตามแต่บ้านเรามันบ่ได้อยู่ใกล้จั่งซั้น มันก็บ่แม่นว่าไกลมันก็บ่ไกลแต่ว่ามันบ่สะดวก มันก็บ่ไกลหลายหั้นนะแต่ว่าก็พอสมควรอยู่ จั่งซี้นะ ถ้าผู้ลางคนอยู่ใกล้ก็ย่างแวบแวบไปโลดเนาะห้างนี่ คันผู้อยู่ใกล้ว่า เอ้ามันบ่ใกล้เราบ่สะดวกไปจั่งซั้น ที่เอามือนี่บ่แม่นหยังเดะสิได้เบิ่งก้างมัน ก้างมันนี่ล่ะสำคัญอยู่เดี๋ยวนี้ก้างน้อยๆมันนี่แหม เวลาเราเอามาตำเราเอามาอันนี้มันจั่ง สิได้เห็น สิอยากกินบ่ได้กินมาโดนแล้วเนาะ เอิ้นเอื้อยเอื้อยรุ่นพี่เพิ่นเอาบักพริกให้บักพริกป่นกับบักพริกอัน บักพริกเอ่ออันนี้เนาะบักพริกเม็ดนี่นะเพิ่นเอาให้ เพิ่นว่าเพิ่นมีหลายเจ้าของก็เออบ่ได้รบกวนเพิ่นว่าเอาฟรีดอกเราก็แลกเปลี่ยนกันเจ้าของก็เอา อันนี้ให้เพิ่นเนาะบ่บ่เราก็บ่รบกวนเพิ่นจั่งซั้น เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้ก็เลยว่าเอาทางนั้นก็ แลกเปลี่ยนกันซะพี่เอาบักพริกให้ให้สิละเดี๋ยวเราก็คือเอา ของแลกเปลี่ยนกันไปของเราก็คือเป็นเอาแยมให้เอื้อยเพิ่นไปนะ เออเอาให้เอื้อยเพิ่น แยมเจ้าของเฮ็ดเองนี่แหละแยมลูกพรุน เฮ็ดเอง กับสลัดแบ่งไปให้เพิ่นสลัดเจ้าของปลูกเองกินอยู่บ้านนี่แหละ อืม สลัดปลูกเองมันแซ่บกว่าสลัดเราไปซื้อเด้สลัดเราไปซื้อนี่ว่ามันโซนออกไปเปื่อยมา สลัดอยู่ห้างนี่ เก็บไว้หลายมื้อคันเรายังบ่ทันได้เอามาเฮ็ดกินนี่มันจะเปื่อยจ้ะ เห็นแล้วเราก็บ่กล้ากินเนาะมันฉีดยาบ่วะคิดนะคิด เปื่อยเป็นตาย้านหายเว้ยแต่ว่าสลัดเราปลูกเองนี่เว้ย เอาไว้สามสี่มื้อก็บ่มีปัญหาวะ ในตู้เย็น เอาเข้าตู้เย็นเอาถุงใหญ่ๆใส่ สามสี่มื้อก็บ่มีปัญหาเป็นอาทิตย์ก็บ่มีปัญหาเพราะผักเขาปลูกเองเขาบ่ได้ใส่อิหยังหั้นนะ เออเขาปลูกผักนี่ ก็เลยแลกเปลี่ยนกันไปหั้นละเพิ่นเอาบักพริกให้พอได้แก้ขัดอยู่ ลำพังเจ้าของก็ปลูกกินอยู่นั่นละ มันมีปีกายละปลูกบักพริกผิดชีวิตเปลี่ยนก็ยังว่า มันบ่ขึ้นขึ้นมาอยู่มันเปลี่ยนแบบยี่ห้อบักพริกปลูก ปกติเจ้าของที่เคยปลูกไอ้บักพริกแดงจินดาเนาะ แต่อันนี้มามันละไปซื้อ พริกกะเหรี่ยงว่าซั่นอยากกินเผ็ดๆแต่มันแม่นบ่เอามาปลูกแล้วมันบ่เผ็ดเป็นไปได้บ่มันขึ้นอยู่นำดินพร้อมมันบ่เผ็ด กินบาดใดก็ โอ้ ปานกินบักพริกหวานเว้ยห่างเทื่อผู้จัดการบ้านกินมากินบักพริกเผ็ดๆมันสิได้กระตุ้น เอ่ออันนี้เฮาเนี่ย เข้าห้องน้ำก็ถ่ายดีจังซี้นะความหมายน่ะ ก็ขึ้นบ่ดีพร้อมเด้บัดนี้บัดปีนี้มาปลูกจักสิขึ้นบ่ขึ้น ย้านว่า เอา เมาไปเรื่อยๆเนาะฟังไปเรื่อยๆ อ้าว สำหรับแกะปลาทูได้แล้วเนาะปลาทูเขาแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ก็ เอาพริกลงไปตำเลยแบบนี้พริก ตำดีๆดีๆแล้วก็จังเอาเนื้อปลาทูลงไปโขลกใส่ ใส่อันนี้ ตำเลยบัดนี้ ตำเลยตำให้มันอัน อันนั้นเลยเออเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะตำแหลกๆคน ผู้จัดการบ้านสิบ่ตำแหลกหลายเนาะ อืม เพราะผู้จัดการบ้านมักแบบว่ายำไปแน่เจอพริก ยำพริกไปพร้อมอะนะ ไอ้สิตำแหลกก็ตำแล้วเด้อ กินจั่งใดก็ตำจั่งซั้นละเออแต่ว่าผู้จัดการบ้านบ่บ่ บ่ตำแหลกบ่พริกนะบ่บ่มักแหลกหั้นนะ มักคุยไปเอาเจอบักพริกยำคุ้มคุ้ม ตำหยาบหยาบจักหน่อยผู้จัดการบ้านสิตำ เทเนื้อปลาทูลงไปบัดนี้ตำบัดนี้ มักแหลกบ่แหลกก็อยู่นำเฮากิน คันมันแห้งหลายเราก็เติมน้ำลงไปแหน่จักหน่อยแต่ผู้จัดการบ้านสิใส่พออุจุอะนะสิบ่ใส่แบบว่าน้ำตรงโลงซั่น ป่นปลาทูผู้จัดการบ้านบ่มักกินแบบมีน้ำมักกินแห้งๆ <coughs> มันได้คุยดีนะ พอนี่ได้สักพักนึงแล้วเดี๋ยวเราสิปรุงเครื่องเนาะแต่เดี๋ยวสิใส่น้ำอันนี้ไปลงจักหน่อยเนี่ย พอให้มันอุจุจักหน่อย น้ำต้มปลาทูนี่แหละ ใส่ลงไป ปรุงรสเลยนะ ใส่ลงไปเพราะมันอุจูจักหน่อย แล้วก็ปรุงรสเกลือบักนาวเกลือก็มีอยู่แน่นี่แล้วนะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาชูรสปลาร้าหั่นแหละหลักๆมัน คันบ่มักเผ็ดก็สิใส่พริกป่นลงไปอีกจักหน่อย ผู้จัดการบ้านสิใส่พริกป่นลงไป พริกป่นเอื้อยเพิ่นให้มาเนี่ยเออมันหอมดีดีนะคะ พริกป่นพริกขั่ว หอม แซ่บไหม นี่ใส่ลงไปเติมอีก มักเผ็ดเด้ กินเผ็ดๆให้เหงื่อมันออกแน่เนาะอันนี้เหงื่อก็บ่ออก ตำลงไปเลย เอ้าปลาร้าลืมปลาร้าปลาร้า ลืมปลาร้า <coughs> ใส่ลงไปจักซ้อนนี่เป็นหยังล่ะปลาร้านี่ก็ได้ ซ้อนจักสองซ้อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เปล่าใส่หลายอย่างมันเข้ม เนาะจักหน่อยก่อน เอ้า ตำนี่ระวังดีๆเด้อมันสิกระเด็นใส่ ตาซุ่มมุเจ้าเด้อ นัวเอาตำบ่ได้แล้วอันน้ำมันกระเด็นจ้ะ ผักเฮาที่ใส่ก็คือ หอมสะระแหน่เนาะ สิเอาใส่ลงไป แต่ลางคนหันบ่กินอย่าเอาไปใส่หลายเด้อมันกินบ่หมดมื้อนี้มันสิเสีย มื้อสองมื้อนี่คันเฮาใส่ผักลงไปน่ะ เราต้องกะว่าเจ้าของกินหมดเด้ถึงจะใส่ อืม เห็นบ่ การบ้านก็ใส่พริกป่นลงไปอีก ชิมเบิ่งบาดนี้ <coughs> ขาดเหลือหยังยังเติมเอา นี่ชิมเบิ่ง เห็นบ่ มันมีกลิ่นอัน บักพริก ใส่ปลาแดกลงไปอีกจักหน่อยแน่ๆ ปลาแดกน้ำปลาเนี่ยนะมันยังอันนั่นอยู่จักหน่อยเนาะ เอาน้ำบักนาวใส่จักหน่อยแน่ๆ ผักก็สิกินแกล้มกับสลัดนี่ล่ะเออบักนาวใส่จักหน่อยเนี่ย ตำบัดเนี่ย ตำให้มันอันนี้สักวันยังเอาแต่ละแหน่ลงไปเนาะ ชิม อืมแซ่บแล้วบัดนี้ การบ้านเดี๋ยวสะระแหน่ลงไปใส่ สะระแหน่ สะระแหน่อันนี้สะระแหน่ปลูกเองเด้สะระแหน่บ่ได้ซื้อ ปลูกเองอยู่บ้านนี่ล่ะ สะระแหน่ปลูกอันนี้เป็นสะระแหน่อันน้อยสะระแหน่อัน บ้านเฮาอันนี้ถ้าเป็นใบใหญ่ๆนั่นอันนั้นสะระแหน่ฝรั่ง อันนี้สะระแหน่บ้านเฮาใบน้อยๆเนี่ย แซ่บแล้วล่ะบ่ได้ปรุงหยังอีกแล้ว เอา เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนตักเสิร์ฟเนาะบัดนี้เนาะแซ่บแล้ว เอาสำหรับตักเสิร์ฟใส่จานแล้วหน้าตามันสิออกมาเป็นประมาณนี้แหละเนาะ นี่ ป่นปลาซาบะ ของผู้จัดการบ้านเนาะป่นแห้งๆ หน้าตาก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ละอาหารสไตล์คนเมืองนอกอาหารบ้านๆสไตล์คนเมืองนอก ที่สามารถดัดแปลงเองได้ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลาย เฮาหาได้เท่าที่เฮามีเนาะวัตถุดิบมันก็บ่ครบเป๊ะเวอร์ดอก พูดถึงว่าน่ะดัดแปลงเอา สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอจากกันแค่นี้เนาะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า